สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดใสกันรอยข้างเท้าเวสป้ากันนะคะสำหรับวิธีการติดตั้งนะคะ ใช้ได้กับทุกรุ่นนะคะ วัสดุที่เราเลือกใช้ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นฟิล์มใสเกรดเยอรมันนะคะ ตัวนี้นะคะหลังจะเป็นอลากาศนะคะ ซึ่งจะมีหลังสองแบบนะคะ มีหลังใสกับหลังขาวนะคะ แต่เนื้องานและคุณภาพยังคงเดิมนะคะ แล้วก็มีน้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ ผ้าเช็ดแยกนะคะ น้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ ผ้าเช็ดแยกนะคะ ตัวรีดนะคะ และไดร์เป่าลมร้อนจะใช้เป็นไดร์เป่าผมก็ได้นะคะ ให้มีความร้อนนะคะ ข้างเท้าตัวนี้นะคะจะมีรอยขูดจากรองเท้าแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าในวิดีโอเนี่ยมองเห็นหรือเปล่านะคะ ซึ่งฟิล์มใสกันรอยนะคะ สามารถกลบรอยตรงนี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ นี่น้ำยาล้างจานนะคะ ทำความสะอาดเผื่อรอบๆไปเลยนะคะ เผื่อฟิล์มไปโดน ขั้นตอนที่2ก็ทำความสะอาดด้วยน้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผล เราล้างมือด้วยน้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุฟิล์มใสเกรดเยอรมันนะคะ ซึ่งจะใช้ได้วิธีการติดตั้งจะใช้ได้กับทุกวัสดุนะคะ ฉีดด้วยน้ำผสมน้ำยาล้างจาน วางตัวฟิล์มนะคะ เวลาจัดวางนะคะ อย่าให้มันเกินขอบออกมานะคะ เวลาล้างอัดฉีดจะได้ไม่หลุด พอเสร็จแล้วก็ ฉีดน้ำผสมน้ำยา น้ำยาล้างจานอีกรอบนะคะ เพื่อให้ผิวหน้าฟิล์มมันลื่น ปาดน้ำออกเลยนะคะ ตัวฟิล์มเนี่ยมันยังไม่ติดดีนะคะ เพราะว่าน้ำผสมน้ำยาล้างจานจะลื่นนะคะ พอเราปาดน้ำเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราใช้น้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผล ฉีดเข้าไปที่ขอบเลย น้ำเยอะเกิน ฉีดเข้าไปที่ขอบเลยนะคะ เป็นการล้างคราบลื่นน้ำยาล้างจาน แล้วเราก็ค่อยปาดออก จะเห็นว่าฟิล์มจะเริ่มดูดเข้าไปแล้ว เห็นไหม นี่นะคะ เวลาเราเช็ดนะคะ ผ้าที่เราเช็ดเนี่ย ถ้าเกิดมันมีฝุ่นหรือว่าเม็ดทรายอะไรนะคะ คอยหมั่นสะบัดผ้าด้วยนะคะ อันนี้ก็คือติดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เก็บขอบนะคะ เราก็จะเก็บขอบงานซ้ำอีกทีด้วยไดร์เป่าร้อนนะคะ เพื่อให้ตัวกาวเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เวลาเราใช้ไดร์เป่าร้อนนะคะ แนะนำว่าผ้าที่เราจะเก็บขอบเนี่ยให้หุ้มผ้าอีกทีหนึ่ง ตัวรีดนะคะ เพราะว่าเวลาเราไดร์เป่าร้อนไปเนี่ย ผิวหน้าจะแห้งแล้วเวลาเรารีดมันจะหนืดนะคะ ผ้าที่เปียกน้ำหน่อยจะช่วยได้นะคะ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งข้าง ในช่วงอาทิตย์แรกนะคะ อย่าเพิ่งล้างอัดฉีดนะคะ ให้ตัวกาวติดสนิทก่อน หากเกิดฝ้าฝ้าจะหายเองนะคะ หากเกิดลมให้ใช้เข็มปลายแหลมเจาะ หรือจอดตากแดดให้ความร้อนไล่ลมออกนะคะ ในส่วนของเบ้ากุญแจนะคะ มักจะเป็นรอยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแถมสำหรับลูกค้าที่สั่งของ SDIY เท่านั้นนะคะ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะคะ ตรงนี้เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะถนัดเป็นถุงมือรูดนะคะ เราจะเริ่มจากข้างบนก่อนนะคะ เพื่อเป็นการแอบรอยต่อนะคะ อันนี้ของ SDIY เขาก็จะทำโค้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดง่ายจะยากตรงตอนเลงหน่อยนะคะ ถ้าเกิดเราเลงเบี้ยวมันก็จะเบี้ยวไปด้วยนะคะ เราก็ขยับมันหน่อยนะคะ การทำความสะอาดก็ต้องทำความสะอาดขอบตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เวลาติดตั้งมันจะได้ไม่หลุดนะ ถ้าเกิดทำความสะอาดดีนะคะ มันก็จะดูดติดเข้าไปเลยนะคะ นี่รอยก็จะหายไปนะคะ กลบรอยได้ทันที